ถ้าจะพูดถึงสมาร์ทโฟนกล้องคู่นะคะ ที่ราคาต่ำกว่า 10,000 บาทในทีนี้ คงไม่พ้นเจ้า Nubia Z17 mini ตัวนี้แน่นอนค่ะ หลายคนอยากให้อุ้มรีวิวนะคะ แล้ววันนี้อุ้มขอมาเล่าให้ฟังกันละกันค่ะว่าการใช้งานจริงๆของมัน แล้วก็ความสามารถในของกล้องคู่ หรือว่าความสามารถของตัวเครื่องของมันเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ ขอเริ่มจากการไปดูรอบตัวเครื่องกันนิดนึงนะคะ เจ้า Nubia Z17 mini เนี่ยจะมากับหน้าจอ Full HD ขนาด 5.2 นิ้วค่ะ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ประมาณ 424 ppi ซึ่งสีสันนะคะที่ให้มาเนี่ย Nubia ไม่เคยทำให้ผิดหวังในเรื่องนี้ค่ะ ให้สีสันที่สดใสสวยงาม แล้วก็คมชัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้ค่ะ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล แน่นอนมันถูกดีไซน์มาสำหรับคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่ ส่วนด้านล่างนะคะจะมีปุ่ม Home เป็นสีแดงๆ เอกลักษณ์แบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเห็นนะคะมันจะมีจุดแดงๆสองข้างอยู่ข้างๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแทนปุ่ม back นะคะ แล้วก็ปุ่มแบบที่สามารถที่จะควบคุมเรื่องของเมนูได้ค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะหลังนะคะจะมากับกล้องคู่
ส่วนด้านหลัง
13 ล้านพิกเซลค่ะ เป็น Neo Vision 6.0 ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะคะ IMX 258 ซึ่งน่าสนใจมากๆ มีไฟแฟลชอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีที่สแกนลายนิ้วมือนะคะ ที่สแกนลายนิ้วมือของ Nubia เนี่ยเขาเคลมมาตลอดค่ะว่ามันทำได้เร็วมากๆ แล้วก็ทำได้เร็วจริงๆนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้มีโลโก้ Nubia อยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะจะเจอกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ แล้วก็มีปุ่ม power อยู่นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะจะมีที่ใส่ซิม ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะคะ แต่ถ้าอยากจะใส่ micro SD card เพิ่มเนี่ยก็ต้องเลือกเอา 1 ซิมนะคะ ด้านบนค่ะก็จะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 มม. เนาะอยู่ค่ะ ด้านล่างค่ะ จะมีที่เสียบชาร์จเป็นแบบ USB-C แล้วก็มีลำโพงมาให้นะคะ ก็ตัวเครื่องมันก็จะอยู่ประมาณนี้ อยู่ในมืออุ้มก็จะหน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่การใช้งานทั่วไปนะคะ เจ้า Nubia Z17 mini เนี่ยมากับ Android เวอร์ชัน 6.0.1 นะคะ ยังเป็น Marshmallow อยู่ค่ะ แล้วก็ครอบด้วย Nubia UI เวอร์ชัน 4.0 นะคะ ใช้งานภาษาไทยได้เต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นส่วนของเมนู รวมไปถึงส่วนของคีย์บอร์ดด้วยนะคะ แล้วมันก็ยังมากับฟังก์ชันการใช้งานที่โดดเด่นใน Nubia ทุกๆรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานเรื่อง Edge Gesture ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเลื่อนนิ้วลงมาแบบนี้ ก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแอปพลิเคชันนะคะ แบบง่ายๆแบบนี้เลยอุ้มเลื่อนให้ดูอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ หรือถ้าอุ้มจะลูดนิ้วลงสองข้าง ก็จะเป็นการลดแสง แล้วก็เลื่อนขึ้นเพื่อเพิ่มแสงได้เช่นเดียวกัน หรือจะ สนุกกว่านี้ค่ะ คือการที่เราลูดขอบข้างถูๆแบบนี้นะคะ เพื่อปิดแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เปิดค้างไว้ เป็นการเร่งความเร็วให้มือถือแบบง่ายๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะสนุกกว่าเดิมนะคะ ด้วยการใช้งาน Super Screenshot นั่นเองค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ เราสามารถกดปุ่มลดเสียงพร้อมกับปุ่ม power พร้อมกัน ถ้าอุ้มกดเบาๆแบบนี้ จะเป็นการ capture หน้าจอนะคะ แต่ถ้าอุ้มกดค้างไว้ มันจะเป็นการเข้าสู่การใช้งานเรื่องของ Super Screenshot ค่ะ ซึ่ง Super Screenshot เนี่ยจะรองรับเยอะแยะมากมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะ Snapshot แบบอิสระ มีสี่เหลี่ยม วงกลม รูปหัวใจสนุกสนาน อันนี้ก็สามารถที่จะแคปได้ตามความต้องการของเราได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดแชร์หรือว่าจะกดเขียนบันทึกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือเราต้องการจะทำแบบอื่นอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ ปึ๊บ แล้วเราเลือกเป็นภาพหน้าจอแบบยาว ก็คือเราสามารถ scroll ลงมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเล่นเรื่องของเว็บไซต์อยู่ มันก็จะ capture แบบยาวลงมาให้ค่ะ ก็จะใช้งานได้มากกว่าของรุ่นอื่นค่ะ ตัวนี้ก็สามารถบันทึกหรือว่าแชร์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือถ้าอุ้มเล่นเกมแบบนี้ อุ้มต้องการที่จะบันทึกหน้าจอเลย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดการบันทึกหน้าจอขวาสุดตรงนี้ได้เลื่อนไปแบบนี้ แล้วอุ้มก็กดเริ่มได้เลยค่ะ ระหว่างที่เริ่มนะคะ ตัวนี้จะสามารถที่จะเป็นปุ่มควบคุมได้ เรากดเล่นเกมได้เลยค่ะ ระหว่างนี้กำลังอัดอยู่นะคะ ทั้งเสียงแล้วก็ ตัวเกมเองก็สามารถที่จะบันทึกแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนได้ยกตัวอย่างเช่นอุ้มเดินไปตี ตี แบบนี้ ตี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 แบบนี้ เพื่อจะโชว์เพื่อนนะคะว่า skill เราแข็งแรงมากเลยอะแล้วเราก็กดหยุดค่ะพอหยุดเสร็จปุ๊บนะคะ ไฟล์ก็จะถูกบันทึกไปเป็นวิดีโอเลยทันที เดี๋ยวเราลองดูนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือช็อตที่เมื่อกี้อุ้มอัดไปนะคะ แล้วก็เสียงก็จะเข้าไปด้วยในตัวค่ะ เร่งเสียงให้ฟัง
สามารถที่จะบันทึกแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนได้
ใครที่ชอบเล่นเกมนะคะ ชอบส่งต่อให้เพื่อนแบบนี้ เสียงเกมเสียงคนก็เข้าไปด้วยนะคะ ถือว่าใช้งานได้จบเลยอะ
เพื่อจะโชว์เพื่อนนะคะว่า skill เราแข็งแรงมากเลยอะแล้วเรา
อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน Super Screenshot นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่เรื่องของ Performance นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมากับ CPU Snapdragon เวอร์ชัน652 ค่ะ ให้แรมมาทั้งหมด4กิกนะคะ แล้วก็ให้ ความจุภายในตัวเครื่องมา 64 กิกค่ะ เท่าที่อุ้มลองเล่นดูหลายๆเกมนะคะ ที่อุ้มชอบเล่นเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีค่ะ ก็คือไม่ได้มีการกระตุกแต่อย่างใดค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยยังมีในเรื่องของระบบเสียงนะคะ ที่ชื่อว่า ระบบเสียงที่เป็น DTS Sound เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากให้ฟังเสียงนิดนึงนะคะ เนี่ยเห็นไหมเสียง ระเบิดที่ยิง คือเสียงดีมากนะคะ ตัวนี้นี่คือทั้งเล่นเกมฟังเพลงดูหนังนี่กระหึ่มเลยอะ ทั้งที่ตัวไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ ตัวเนี่ยอยู่ที่ไซส์นี้เอง ที่อุ้มเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะ เรื่องของการใช้งานกล้องคู่ของเจ้า Nubia Z17 mini ค่ะ ตัวนี้เหมือนเป็นการประเดิมของทาง Nubia นะคะ เป็นกล้องคู่ตัว ที่ราคาต่ำกว่าหมื่นตัวแรกเลยจะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับการใช้งานที่เรียกว่าน่าสนใจไม่เบานะคะ แล้วก็มันสามารถที่จะทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างค่ะยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือการถ่ายรูปธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็น Neo Vision 6.0 ค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล สามารถที่จะ ถ่ายรูปได้เลยทันทีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโฟกัสที่รวดเร็ว อย่างที่เห็นค่ะ ตัวแอปพลิเคชันนะคะ สามารถที่จะเลื่อนนิ้วเพื่อเข้าสู่โหมด Pro ได้ค่ะ ในโหมด Pro ก็สามารถปรับแต่งทั่ว ๆ ไปได้นะคะ รวมทั้งโหมดต่อไปคือเรื่องของ Camera Family ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีโหมดการใช้งานเพิ่มเข้ามา เพื่อให้เราใช้งานโหมด Pro ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนอยากใช้โหมด Pro แต่ว่าปรับแต่งไม่เป็นก็เข้ามาหาฟังก์ชันจากในนี้ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโหมดรูรับแสงอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ตัวอย่างภาพนะคะที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยตัวนี้อุ้มถ่ายที่หน้าลานพักพารากอนเป็นลานน้ำพุนะคะ ตัวนี้เนี่ยกดเข้าโหมดรูรับแสงอิเล็กทรอนิกส์และถ่ายเลยทันทีค่ะ กล้องที่คุณภาพภาพที่ออกมาเนี่ยน้ำพุเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีความสวยงามมากกว่าใช้กล้องในหลายรุ่นที่ใช้ในการถ่ายนะคะ นอกจากนี้เองก็ยังมีโหมดอื่นๆ อีกที่สามารถเพิ่มเติมเข้ามาเล่นได้นะคะ เช่นโหมด mono โหมด mono นี่เราก็สามารถถ่ายภาพขาวดำได้เขาเรียกว่าสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ต้องมาพูดถึงเลยก็คงต้องเป็นโหมดนี้ค่ะ เรื่องของโหมด Portrait นั่นเองค่ะสำหรับโหมด Portrait นะคะคือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายนะคะ เพียงแค่เรามีวัตถุนะคะที่มีระยะหน้าหลังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายเราเลือก bokeh นะคะแล้วก็เพิ่มหรือว่าลด bokeh ได้ค่ะ สามารถทำให้ข้างหลังเนี่ยมี bokeh เยอะๆเลย คือเบลอเลยนะคะ หรือว่าจะไม่ชอบเยอะก็ลดลงมาได้เช่นเดียวกันค่ะได้แบบนี้นะคะ คุณภาพภาพที่ออกมาก็ถือว่าโอเค แต่ยังติดที่ขอบขอบของ อย่างถ่ายคนนะคะก็ยังติดที่ขอบขอบของตัวนิดนึงค่ะ หรือว่าขอบขอบของผมนะคะ ที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะได้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ สำหรับเจ้า Nubia Z17 mini นะคะ จะมากับแบตเตอรี่ขนาด 2,950 มิลลิแอมแปร์ค่ะ ใช้งานมาวันนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วก็อุ้มเชื่อว่ามันสามารถใช้งานได้เต็มวันได้นะคะสำหรับเจ้า Z17 mini ตัวนี้ค่ะ ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรื่องพลังเสียงไม่ต้องห่วงนะคะ กล้องคู่ที่ ถือว่าราคาต่ำกว่าหมื่นที่เราไม่ค่อยเห็นหรอกปกติก็จะให้มาเป็นกล้องตัวเดียวนะคะการใช้งานด้านของกราฟิกค่ะนี่อุ้มทดลองเล่นเกมโหดนะคะ อย่าง Lineage 2 แบบนี้ให้ดูค่ะ จะได้เห็นถึงการเคลื่อนไหวนะคะ จะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเครื่องไม่แรงจริงอุ้มว่าน็อกอะ แต่เจ้าตัวนี้สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ภาพคุณภาพที่ออกมาดูดีเลยทีเดียว แล้วก็คุณภาพเสียงนะคะที่เป็น DTS Sound นั่นค่ะ โดยรวมแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถที่จะหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ Nubia Store ที่ราคา 9,990 บาทค่ะ ส่วนใครที่อยากจะไปดูตัวจริงนะคะ แล้วก็ไปซื้อได้เลยก็ไปที่ Big C นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 19,990 บาทต่างกัน 1,000 นะคะ แล้วก็ฝากแคมเปญเป็นแคมเปญพิเศษนะคะของทาง Nubia ไว้ด้วยค่ะ วันนี้อุ้มฝาก Nubia Z17 mini ไว้ประมาณนี้นะจะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ไปละค่ะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ